องค์ลงอีกแล้ว ณวัฒน์ฟาดแรงถึงคอมเมนต์ไม่รู้จริงอย่าเขียน ควรให้เกียรติองค์กร เป็นอีกหนึ่งเวทีที่ประสบความสำเร็จ มีคนรู้จักทั่วโลก สำหรับเวที Miss Grand Thailand ที่มีเอกลักษณ์และความแปลกใหม่ แตกต่างจากเวทีอื่น ทำให้ถูกพูดถึงอยู่ตลอดเวลา แน่นอนว่ามีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบเป็นเรื่องปกติ ล่าสุดมีเรื่องมาทำให้บอสณวัฒน์เจ้าของเวที ถึงกับหัวร้อนอีกแล้ว หลังเจอคอมเมนต์ที่ไม่โอเค โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์รูปที่คอมเมนต์ว่า มามีคือตัวอย่างของผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะจริงๆ ผมไม่รู้นะว่าหลังบ้านเรื่องมันเป็นยังไง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรื่องมันเลวร้ายหนักมากถึงขนาดที่บอสต้องจุดๆๆ พร้อมเขียนข้อความว่า ถ้าไม่รู้ขอความกรุณาอย่าเขียนดีกว่า ผมเป็นคนมีเหตุผลและรัก และต่อสู้กับสิ่งที่สร้าง และผมบอกเสมอว่าผมไม่เคยทำอะไรคนก่อน นอกจากใครทำมาผมทำกลับ การไม่มีวุฒิภาวะน่าจะเริ่มจากการเอาตำแหน่งออก เพราะเจ้าของบริษัทฝั่งนู้นก็ตกใจ เพราะยังต้องเป็นเจ้าภาพและขายสปอนเซอร์ มีปัญหากันหมด และเจ้าตัวยังเสริมต่ออีกว่า เปิดโอกาสให้ติ่งบางเวทีมาเหน็บแนมว่าจะไปประกวดต่ออีกเวที ผมว่าแบบนี้มิสแกรนด์เสียหายนะครับ ยังมีเรื่องอีกเยอะ ไม่เคยคิดจะเล่า ทั้งนี้เมื่อเอาตำแหน่งออก ปัญหามันเกิดไปทั่วจริง ต้อง action บางอย่างเพื่อเกียรติขององค์กรครับ